สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่น้ำฝนนะคะ พี่ได้เข้าศึกษาสาขาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ในปีการศึกษา 2556 ค่ะ ปัจจุบันนะคะ พี่เป็นพนักงานบริษัท UAE Consultant ซึ่งให้บริการด้านสิ่งแวดล้อม หน้าที่ของพี่นะคะ เจ้าหน้าที่ทดสอบตัวอย่าง ทีมนิเวศวิทยา ฝ่ายชีววิทยา หน้าที่ของพี่นะคะจะเป็นการทดสอบไฟโตแพลงก์ตอน ซูแพลงก์ตอน ฟลอรา เบนโทส fish and fish larva ในแหล่งน้ำผิวดินและน้ำทะเลค่ะ ทำไมต้องสาขาชีววิทยานะคะ ก่อนอื่นเลยต้องเล่าถึงตอนเรียนม.ต้นนะคะ ได้เข้าร่วมโครงงานวิทยาศาสตร์ การนำฝักคูณมากำจัดหอยเชอรี่ในนาข้าว ซึ่งทำให้ตัดสินใจเข้าเรียนสาขาชีววิทยา เพื่อศึกษาพืชท้องถิ่นและสัตว์ท้องถิ่น ในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ซึ่งอยู่ใกล้บ้านและสามารถเดินทางสะดวกสบายค่ะ สาขาชีววิทยานะคะ มีท่านคณาจารย์ที่น่ารักให้คำปรึกษาในรายวิชาต่างๆ และยังให้คำปรึกษาในการประกอบอาชีพอีกด้วยนะคะ สาขาชีววิทยานะคะ ตอบโจทย์ด้านวิชาการ และสามารถนำไปประกอบอาชีพในปัจจุบันได้ค่ะ โดยสายงานทางชีววิทยานะคะ มีความสำคัญทางด้านเกษตรกรรม อุตสาหกรรม ซึ่งหลายหน่วยงานนะคะ ยังต้องการนักวิเคราะห์ทางด้านชีววิทยา จุลชีววิทยาอีกด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากน้องๆทุกคนนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเข้ามาศึกษาหาความรู้ประกอบอาชีพในอนาคตตามที่เราต้องการด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ